มีสาวๆสวยๆเยอะมากนะครับเราก็มาเที่ยวกันเยอะ ตรงฝั่งนี้น่าจะเป็นทางลงครับนี่ทางขึ้นน่าจะเป็นนะครับทางขึ้นอยู่ฝั่งโน้นอันนี้ทางนี้คือทางลงนะครับ โอ้ตื่นเต้นอลังการงานสร้างเด้อพี่น้องเอา เรามาทำงานก็เหมือนมาเที่ยวครับมาเที่ยวเหมือนมาทำงานเราทำให้มัน balance กันละชีวิตเราก็จะมีความสุขครับ บ่บ่ได้ซีเรียสอยู่แต่กับ การทำงานอย่างเดียวนะครับไม่หมกมุ่นแต่กับเรื่องงาน ก็ต้องหาความสุขให้กับชีวิตด้วยนะครับการทำงาน บรรยากาศดีมากครับ เอา เกิดมาศาสตร์หนึ่งเด้อพี่น้องได้มาเที่ยวนะครับถือว่า เป็นบุญวาสนาก็แล้วกันนะครับได้มีโอกาสมาเที่ยวต่างประเทศ ได้มาหาเงินพร้อม ตอนนี้เราก็จะไปซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ เข้าขึ้นไปชมนะครับ เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยว นะครับ เขาบอกว่าหกสิบบาท พอเราซื้อบัตรแล้วนะครับเราก็จะมาจุดนี้ครับ ก็จะมีปั๊มบัตรนะครับว่า อ่า อันนี้มันต้นไม้จริงหรือต้นไม้ปลอมเนี่ยต้นไม้จริงไหมเนี่ย จริงดิเนาะเออสวยว่ะ เออ ตอนนี้เราเดินทางขึ้นมาถึงแล้วนะครับสกายวอล์ก รูปทรงไวโอลินนะครับ โอ้โห สวยงามตระการตามากครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด สวยงามสวยงาม สวยงามมากครับพี่น้องครับ ตรงนี้นะเป็นเขื่อน เขื่อนเขื่อนเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำ พวกถ้าเป็นกระจกนี่ก็คงไม่กล้าเดินเท่าไหร่เนาะ ขนาดไอ้นี่มันก็ยังรู้สึกยังไงอยู่เสียวๆอยู่นี่ ถ้าเป็นกระจกไม่กล้าเดินแน่นอนสำหรับคนที่กลัวความสูงก็คงไม่กล้าขึ้นมานะครับนี่
คนจีน
ข้างล่างก็เป็น มะม่วงครับอ๋อมีตรงนั้นมีทางเดินทางเดินขึ้นมา อ่า มีทางเดิน เนี่ยถ้าเราลงเรากลับก็จะกลับฝั่งนี้
ลงทางนี้ก็ได้
ชิวๆนะครับทุกคนก็มาเดินชมบรรยากาศคล้ายๆอีกอันนึงคล้ายๆก็คือคล้ายๆกำแพงเมืองจีน ตรงนี้มีกระจกครับพี่น้องนี่ครับเป็นสกายวอล์กที่มีกระจกครับแต่มีไม่มากครับ แต่เราคงไม่ไปครับเราเรารู้สึกเสียวๆนะ
ชั้นอยู่นะ สามชั้นอยู่
ไหน
นี่ สามเขาไม่ให้ใส่ไอ้ไอ้นั่นครอบรองเท้าเนาะกระจกมันจะได้ไม่ขูดขีด
เออ เออ
ไหนนี่เหรอ
อืม
ไม่ขูดหรอกกระจกเป็นสิ่งที่นั่นเติบแล้วนั่นน่ะ
มันมันหนาหนามากหนามากนี่อันนี้เป็นกระจกนะครับ
ต้องใส่
<laughs> เอาไปเครื่องขากับพ่อ รู้สึกเสียวแต่นี่สะพานมันโยกโยกอ่ะ มันเสียวๆอยู่ดิมันบ่เปลี่ยนดอกตั้งบ่เปลี่ยนแต่มันเสียวรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยอ่ะ เอาขาไปอันเดียวกับพ่อครับ อ่าเวลาคนเดินสลิงมันโยกโยกโยกอยู่เลยนะ อ่าสลิงมันโยกไกวไกวไกวมาอยู่นะ ได้บรรยากาศสวยงามไปอีกแบบนึงเนาะพี่น้องเนาะนะครับถือว่าเป็นการมาพักผ่อนหย่อนใจเป็นการมาเที่ยว นะครับ เปิดหูเปิดตาครับกับชีวิต ต่างแดนนะครับในต่างประเทศนะครับเราอยู่ทำงานอย่างเดียวก็ไม่ไหวครับเพราะว่าอายุเราก็ ไม่มีใครหยุดได้ครับมันก็จะแก่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะนั้นเราก็ต้องหาความสุขให้ตัวเองบ้าง นะครับมีเที่ยวบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆครับพี่น้องมาเบิ่งหม่องสวยๆงามๆด้วยครับเด้อ เราอยู่จุดนี้ครับ สะพานแขวนรูปทรงไวโอลิน ตอนนี้เราจะลงแล้วนะครับ อันนี้คือทางลงเดี๋ยวเราดูทางขึ้นครับนนครับทางขึ้นครับ อ๋อเจอสาวๆอีกแล้ว อันนี้มาเจอสาวๆฟิลิปปินส์นะครับได้มีโอกาสทักทาย นะครับพูดคุยกับสาวๆฟิลิปปินส์นะครับ
ขอไลน์เลย